น้องเอาอะไรมาให้พี่ อ้าวว่าต่อ ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม Zhevass แล้วก็รายการน้องเอาอะไรมาให้พี่ดูเนี่ยก็เป็นรายการเก็บตกจากวันเสาร์เมามีมนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นรายการที่น้องมาเอาคืนพี่หรือเปล่า โอเคจะเป็นยังไงปะน้องชัยวัฒน์ส่งครั้งที่เก้าครับหน้าที่สามโอราเวอร์ชันมิวส์ไทยแลนด์ฟังดู เออมันแปลกหรือหรือหรือยังไงอ่ะเอาผมฟังมาหลายเวอร์ชันแล้วนะโอเค
หนี้ที่แกสร้างไว้ เงินชดใช้ไม่ได้
อันนี้ผมก็ get อยู่นะ ลองไปฟังเวอร์ชั่นภาษาอื่นๆดูนะครับเดี๋ยวก็จะ get เหมือนผมนั่นแหละ น้องคณวัฒน์ขอออกครับไม่ได้ออกนานแล้วทำไมปลาถึงร้องไห้ มันร้องไห้ด้วยเหรอปลา
ทำไมปลาถึงร้องไห้
เพราะว่าปลาร้องไห้
อ่ะเออ
เฉลย เพราะโรงพยาบาลกรุงเทพ
ปลานาติเปล่า
ทำไมนกถึง
เดี๋ยว ทำไมปลาถึงร้องไห้เฉลยเพราะโรงพยาบาลกรุงเทพ เอียงวะ
กรุงเทพ ทำไมนกถึงว่ายน้ำไม่เป็น
เพราะว่านกไม่ได้ว่ายน้ำค่ะนกบิน
เออ
ผิดครับ เพราะว่ากะเพราไข่ดาว
ผมว่าปั่นแล้วล่ะ <laughs> มันคงไม่ make sense แล้วล่ะคำตอบเนี่ย
แมวที่ไม่มีขน
เออ อืม
เขาเรียกว่าอะไร
แอปเปิ้ลครับ
เออ
ผิดครับ เรียกว่าสปาเกตตี้คาโบนาร่า
<laughs> ขนาดคนแบบว่าตั้งใจตอบแบบเดี๋ยวหรือหรือเขามีเหตุผลว่าที่แบบแมวไม่มีขนมันจะมันคือแอปเปิล เออเอาเอา นั่นแหละนายก็รู้วันนี้วันพุธตามน้ำไป
เขาขัดขืนยังทิ้งได้
อือฮึ
ตามน้ำไปเจอรี่ ทุกคนทิ้งปืนเดี๋ยวนี้
อือฮึ
ยกเว้นเจอรี่ไว้สมเป็นแม่งจริง
โอเคน่าจะพากแบบนี้จริงๆอะนะ ผมคิดว่าน่าจะพากแบบนี้แหละทุกวันที่ <laughs> งานพากมันยังเถื่อนนะครับน้องอาชิชินาทิพย์เขาออกรอบเก็บตกหน่อยนะครับจังหวะมันช่างพอดีสั่งเหลือเกิน โดเนทดักทางลุงเออ่าโอเคลุงเอ
เสียคางแยกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมิสไตล์
แต่กูนี่แหละ กูนี่แหละคือคิมกับระยอง
ปัญญาอ่อน
เสื้อสีแดงฟันสีเหลืองอันนี้ก็ไม่อาเฟียคาง
โอเคมันเขาเรียกว่า perfect timing เนี่ยครับ ไม่ได้ดูนานนะอ่าคลิปแนว perfect timing เนี่ย เจมอะไรดีที่สอง ลูกปลอดภัยก็พอ ลิงก์ดูไม่ได้อ่าในเมื่อมันเป็นวันพุธนะครับไป
พ่อครับ
มีอะไรลูก
คือผมมีเรื่องจะสารภาพอะผมเอารถพ่อไปโรงเรียนวันเนี้ย
อะไรนะ
ผมขอโทษครับ จากใจจริงเลย
พ่อผิดหวังในตัวลูกนะไอ้ลูกชาย แต่ถ้าลูกปลอดภัยดีนั่นแหละสำคัญที่สุดเลย
รถเละ
ขอบคุณครับพ่อ
แต่ว่ามีเรื่องหนึ่ง
อะไรอ่ะพ่อ พ่อครับ
โอเค ทำไมไม่บอกว่าว่ารถมันเละแหมผมคิดว่ารถจะเละซะอีก <laughs> หรือว่ามันเละจริงๆวะแต่เราดูไม่ถึงน้องปังปอนเป็นบ่อยแต่งเสร็จขี้เสด็จลงท้องอ่าประมาณว่าแต่งตัวเสร็จปุ๊บปวดขี้ใช่ไหม มันก็เป็นบ่อยนะอันเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนดูก่อนเดี๋ยวเราค่อยพูดทีหลัง
เสียงตดเธอดังฟังฟังแล้วก็เพราะดีแต่ฉันว่าเรื่องกลิ่นนี้ต้องปรับปรุง
เสียงพี่โยชิสามร้อยหรือเปล่าวะ ผมไม่แน่ใจอ่ะ มันเป็นบ่อยนะครับร่างกายมนุษย์เอ่อ คนที่จะประมาณว่า ไม่ใช่แค่แต่งตัวนะแค่จะออกจากบ้านน่ะแม่งปวดขี้แล้วไม่รู้เป็นเพราะอะไร คนที่กำลังจะไปทำงานน่ะ ไม่ใช่แบบออกไปทำงานประจำอะไรแบบนี้แบบเดี๋ยวจะไปล้างจานก่อนนะตั้งใจด้วยนะแบบว่าไม่ไม่ใช่ว่าขี้เกียจหรือว่าหาข้ออ้าง กูจะไปกวาดบ้านนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปตัดหญ้าหน้าสวนก็ตั้งใจอ่ะแต่ปวดขี้ เอออันนี้มันก็แปลกเข็มขัดสั้นน้องเอาอะไรมาให้พี่ดูนี่น้องจะบวกสองรายการเข้าด้วยกันเลยเหรอโอเคพี่กิฟมี เอ ไอ นะครับไม่ได้ดูนาน
คุณส้มช่วยกู้ภาพเก่าให้ผมหน่อยครับรูปเนี้ยครับ
อือหือ
อืมใบหน้าไม่มีเลยนะคะพอจะมีรูปเทียบไหมคะว่าเขาโครงใบหน้าเป็นยังไง
ไม่มีเลยครับผมก็ไม่รู้ว่าเป็นรูปใครครับพอดีเจอที่บ้านนะครับ
โอ้โหแล้วแล้วแล้วจะทำยังไง
แบบนี้มันจะทำไม่ได้นะคะมันเราไม่เห็นหน้าค่ะเราไม่รู้ว่าจะต้องเติมอะไรยังไงตรงไหนบ้างอะ มันอาจจะเป็นคนที่ลูกค้าไม่รู้จักก็ได้นะคะอาจจะเพี้ยนไปเลยก็ได้นะ
อือหือ
อ่าไม่เป็นไรครับลองลองดูก่อนเดี๋ยวมีค่าเสียเวลาให้ครับ
อืมอ่าลองลองก่อนก็ได้ค่ะ
อือหือ โอเคจะออกมาแล้วล่ะ โอ้โหลบเฮ้ยพี่มันลบได้ขนาดนี้เลยเหรอพี่เอ
เรียบร้อยค่ะได้ไหมคะพอจะรู้จักไหม
อ่ารู้จักครับอันนี้เคยเห็นอยู่ทุกคืนเลยครับ
เออ เออไม่รู้ว่าใครปั่นใครเนี่ย <laughs> จังหวะนี้แต่ผมงงอ่ะคือ เขาลบได้ขนาดนี้เลยเหรอ
จะเพี้ยนไปเลยก็ได้นะ
อ่าไม่เป็นไรครับลอง
เขาใช้ เอ ไอ ลบหรือว่าเขาใช้ Photoshop
ลองดูก่อนเดี๋ยวมีค่าเสียเวลาให้ครับ
อืมอ่าลอง
ซึ่ง Photoshop เหรอ คนที่ใช้แต่ PowerPoint ตัดคลิป ตัดภาพอย่างผมนี่ถึงกับงงนะเนี่ย ลบได้ขนาดนี้เลยเหรอ สุดยอด น้องเดิบส่งรอบเก็บตกครับพี่ Zhevass ส่งด่วนแมน สงครามส่งด่วนเหรอ ไม่น่าจะใช่ ผมว่าอาร์แมนจะอะ <laughs> เห็นแค่ตรงนี้ก็รู้แล้วนะครับว่าอาร์แมน อ๋ออ่ะเหมือนเคยดู อ่ะอาร์แมนออกมาต่อยอด
You can't catch my heart tonight.
ไม่รู้เพลงจะโดนไหมเนี่ยอาร์แมนเขาต่อยอดนนราวิทย์สุขสว่างจงทายคำว่าลาก่อนในประเทศอังกฤษ ลิงก์ดูไม่ได้อีกแล้ว <laughs> อ่าไม่เป็นไร นายก็รู้วันนี้วันพุธ
ฉันไม่อยากไปส่งของช้า
อย่าทำให้เจ้าหญิงรอนานนะ เอาละเข้าประจำที่ได้ อ้อที่ประเทศอังกฤษคำว่าลาก่อนบางคนจะพูดว่า
อ่ะมามาไหนดูสิ See you later have a good one I'm off กับ อันอันข้างล่างที่ผมไม่แน่ใจว่า Cheerio เหรอ ผมว่าน่าจะ มันน่าจะสองอันล่างนี่แหละ ที่มันผิดนะนะ <laughs> แล้วที่เขาจะเฉลย มามา เออ มีอันใหม่
เข้าใจไหม
รู้แล้วบายจิมโบ้
H H E E R I O ผมควรไปต่อหรือพอแค่นี้ ผมงงหนักกว่าเดิม อ้าวใครรู้คอมเมนต์ น้องอิสราวุธแทนไทยสงฆ์ไม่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  เดี๋ยวนามสกุลแถวบ้านผมนั่นเนี่ยทำไมน้องปักลิงก์แล้วไม่ติดสักลิงก์เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะลองดู แล้วก็บัว อือหือ ผมรู้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ผมสนใจ ซับที่อยู่ด้านบน ซึ่งมันเป็นเนื้อเพลงที่ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินเล่น Minecraft กับกลุ่มเพื่อนสองคนเพื่อน A นี่นี่นายช่วยเอา potato ในกล่องไปกินก่อนนะพอดีพวกเนื้อมันหมดเพื่อน B โอเค ส่วนตัวฉันที่กำลัง เอ เอฟ เค ตกปลาอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว potato มันกินได้ด้วยเหรอ เอาถามแปลกๆมันก็กินได้ดิ potato มันวงดนตรีไม่ใช่เหรอ อ่าโหลดอ่า error อือฮึ ทำกูแก่เลยโอเคทำกูแก่เลย ผมมา get
ไม่ให้เธอไป
เพราะผมแก่ <laughs> ผมรู้อยู่แล้วเออมันคืออะไรแต่ potato มันก็มันฝรั่งนั่นแหละน้องอิงซังแคปชั่นปล่อยตูไปเถอะ อ่าฮะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงโอเคผมเห็นแค่ thumbnail ผมก็รู้แล้วนะครับว่าคืออะไร donate เข้าปุ๊บอดแดก ไม่ได้ spoil นะแต่พูดแค่นี้ อ่า <laughs> แล้วลูกผมโคตรชอบอ่ะ ไม่ได้แดงแล้วเออเอาลองมา <laughs> เอามา มามาต่อ เอาต่อยังมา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 ต่อเออ ผมผมแค่ทำสามรอบผมยังเหนื่อยเลยอ่ะเออ แล้วน้องแม่งต้องติกี่รอบปะเนี่ยเออ เออเออ เออเอามีตุยทิ้งด้วยเว้ย เออ ไม่มีเวลาให้เหนื่อยนะครับจังหวะนี้ โอเคผมเห็นหลายคลิปแล้วนะครับซึ่งมีบางคลิปที่น้องเขาใส่แจ็คเก็ตแล้วแล้วโดนดึงจนเสื้อขาดอ่ะน้องเนตินาถ ดู ลิงก์กดไม่ได้เมื่อคุณมีบทพูดแล้วไม่ต้องพูดอ่ะไม่ได้พูด
กูได้เกิดแล้วกูจะเกิดวันนี้วันนี้วันนี้กูต้องดัง
เอา เอา โอเคเหมือนจะได้พูดแต่ไม่มีบท อาอีกสักอันอีกสักอันน้องครอสจังขอออกนะครับพี่ อือหืออือ ตกชัวร์แบบนี้ ตัวเดียวกันหรือเปล่าวะ คนละตัวนะครับ แต่ตัวนี้คือคือม่องกระด้องไปแล้ว โอเคนะครับก็สมควรกับเวลาแล้วผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้าบายสวัสดีครับเย้